อ้าวอันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
แล่ไก่เอาไว้หมัก
อ๋อ
แล้วก็เอาไว้หมักทอดพรุ่งนี้
อ๋ออันนี้ใช้ส่วนไหนของไก่แล่ครับเนี่ย
ใช้เนื้อส่วนสะโพก เพราะว่าเนื้อมันจะนุ่มหน่อย
อ๋อ
ใช่
แล้ววันนี้ใช้ใช้เนื้อไก่แล่กี่กิโลแล้วเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้หมักแค่เจ็ดกิโลพอ ถ้าเกิดว่าไม่พอยังไง เดี๋ยวเราค่อยทำเพิ่มพรุ่งนี้แต่ว่าตอนนี้เรา
อ๋อ อ๋อ ทำเพิ่มได้ใช่ไหม
ได้ ตอนนี้เราว่างแล้วก็เตรียมไว้ก่อนเลย
อืม
วันนี้ทำแค่เจ็ดกิโล
อืม
ก็เป็นเนื้อส่วนสะโพก ล้างก่อนนะ เวลาจะแล่ก็ล้าง เอาเกลือล้าง
อ๋อ
ล้างสักสองน้ำให้มันดับกลิ่นคาวก่อน จากนั้นเราถึงจะเอามาแล่อย่างเงี้ย
แล้วไก่เจ็ดโลนี้ต้องใช้เกลือล้างสักกี่ถุงดีถุงเล็ก
ประมาณถุงเล็กสักถุงหรือสองถุงก็ได้แล้วแต่เรา
อ๋อโอเคโอเคอืม
ก็เอา
แล้วในส่วนของกระดูกนี่ที่แล่ไว้นี่จะทำอะไรต่อเนี่ย
อันเนี้ยเราไม่ทิ้ง เพราะว่าเราจะเอาไว้ใส่หม้อน้ำซุปพรุ่งนี้ รู้ป่าวว่าอันเนี้ยถ้าเราต้มเสร็จนะมันมันมันเวลามันเปื่อยแล้วมันอร่อยมากเลยนะกระดูกตรงเนี้ย เวลาต้มเสร็จมันจะหลุดออกตรงข้อเนี่ยมันก็จะเหลือตรงเนี้ย
อืม
มันจะไม่แข็งมันจะอร่อยมากเลย
อ๋อ
เราก็เลยไม่ทิ้ง เราก็เลยเก็บเอาไว้ใส่ใส่หม้อน้ำซุป
ถึงว่าเห็นลูกค้าหลายๆท่านเขาชอบขอกระดูกส่วนข้อใช่ใช่
กระดูกใช่ไหม ใช่ มันมันอร่อยไง เวลาเราต้มเสร็จมันมันเปื่อยแล้วมันจะไม่แข็ง
อืม
ใช่ นี่ไงเวลาทอดออกมาแล้วมันจะ
โอ
นุ่ม
้
ใช่
ชิ้นสวยดีชิ้นสวยเลยอืม
มันจะ ใช่ โอเคจบ